บ้านด้วยนะคะวันนี้คู้ยายจะให้เด็กๆทำอะไรอื่นเดี๋ยวคู้ยายจะพาเด็กๆสะกดแล้วเด็กๆก็จะเรียนรู้ว่าคู้ยายจะพาเด็กๆทำอะไรเอาเด็กๆมาสะกดตาคุูยายนะคะขอเดียนอเขียนข บอกเขียนคำาคำบอกอันนี้จะเป็นคำที่มีอะรอะไรใครบอกคุณยายได้ใครจะเป็นคนเก่งวันนี้เราจะเขียนคำที่มีสะระอะไรเอ่ยอ,อ,อะะสหนึสะระอะวันนีุ้ณยา,ายอบดคุณคุยายยังไ่บอกอเด็กพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้ค่ะนงขออย พร้อมกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งตอนนะคะข้อที่หนึ่งคุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปต่ออีกให้เด็กๆวาดลูกอ่ะประดิษะ์ห้าลูกต่อ,รอประต่ายคนละหนึ่งตัววาดให้เต็มช่องบรรทัดน,น,นะคะหนึ่งตัวเร็วเลยขึ้นเด็กใครวาดเสร็จแล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับวงอ่อกับต่อไอรอนตาย no เดี๋ยวพี่ปึ้มพี่ปึ้มวาดลูกเสร็จแล้วเขียนเครื่องหมายเท่า,ารอ เดี <mile> ๋ยวคุณยายจะดูนะเครื่องหมายเท่ากันต้องเขียนสองเส้นให้เข้าเข้ากันให้เสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นค่ะเสร็จแล้วคุณยายจะเขียนเองนะคะเพราะว่าเป็นเขียนตามคำบอกนะคะให้เสร็จแล้วเงยหน้าค่ะหายอุณปตานโอเคปานจะเจอสีที่สวยดีแล้วนะเดี๋ยวเด็กๆได้ดูไหมจ๊ะโอเขียนลงไปเลยค่ะกปรออ่ะลนดไปเลยค่ะ โป๊โปอรโป๊อโะโะโป๊เดี๋ยวเปตามพี่อ่านกระดนี่ไงสลกระดอโอะกระดัต่อไป พื่งไม่ทันครับอีกแล้วพ่ง่าเขียนสิกอก็คือกอกับก็พื่มนั่งอยู่เฉยๆอย่ารอรอเรือรออาปะตละอาฟรออาประฟรออาประอ่ะต่อไปโตอายตายไม่ตายต้องอาลูกยายเฉลอใครที่เขียนไม่ได้เหมือนลยายอย่าปนั้นเขียนผิดนี่คือคำว่ากระต่ายอ่ะ ใด้หมือนุยายไหมคะมองลูของเป็ได้ไหมคะไม่ได้ไม่ได้พูดเลยอีหายปอเอาเปาไม่จัดเะว่าเปาเราไปข้วที่สมกันเลยค่ะเราไปช่วที่สาม อ้าวเป็ดทอดไข่เอาไว้สำหรับกระทะัฮะเอาเดีๆว่าด้วยกกระทะอ้าวไปรจะบอกด้วกันท่าภาษาอังกฤษคืออะไรคะเป็ดกระทะมือริบูเอาว่าด้วยกกระทะเลยกระทะใบใหญ่กระทะใบเล็กเอาดีๆว่าด้วยกันกระทะลงใบเดี๋ยววันหลังจะพาเขียนภาษาอังกฤษนะวันนี้เราเขียนภาษาไทยก่อนนะคะ อันนี้เขียนเหมือนเดิมเลยลูกปอรอ,อักระเขียนลงค่ะปอรอักระเหมือนเดิมเลยปอรอักระเหมือนเดิมค่ะปโปรอักระ,งงะนี่ถูกแล้วลูกนี่ค่ะเขียนปรอักระคนไทย เสียงพ่ออทหารอุ้ยไม่ได้พูดออกเขียนเลยค่ะเร่องท้าอ้าวเพิ่มเขียงในถุงแล้วถุงะือปลาคออาตัดคออาตัดกระดาษฮะติอกต๊อ่อาวเด็กๆตัวจคำตอบตามสัญญาณใบสินแล้วโอมปเพียงเลย เสร็จรยังคะเสร็จไปรงร่าอานะคะไหนคะรอไปรรอเรือลูกเสร็จแล้วเด็กๆเขียนถูกไหมตัวซั้งต่อตามผุ้ยายนะคะเสร็จไหมคะเสร็จหรือยังใครเสร็จแล้วก็เอามือชี้ลงไปเหมือนเดิมคะ่ะอ่าจะฟังเสียงคนเก่งกรออะระ ไม่อภาพแบบนี้ก็ได้กระดุมเนี่ยหรือจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้กระดุมมีหลายลักษณะรูปรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมลายมิกกี้เมาส์ลายคิตตี้ลายมาร์โกนี่เป็นลายบวกด้วยครับเอาไวดเลยโอเคค่ะเสร็จยังเสร็จยังนะใครวาดกระดุมเสร็จแล้วก็เขียนคำว่า กอร์อักกะเหมือนเดิมคอรอรอักกะเดิมโอ้ทำไมเก like ่งจังเลยอย่าเพิ่งไปก่อนเลยคอร์อักกะไปก่อนแล้วก็เขียนถูกด้วยเก่งมากต่อไปฟังนะคะเอาผู้ชายเตือนแมอเพื่อจะได้ฟังทัดนเก่งคอรอักกะต่อไปโดโดอูโมดุ โดงดคือตัวอะไรคะนี่สิโดเล็กเว้ยดุ๊กเด็กโดมอดุมด็โมดุมดมอดุมดมอดุมเป็นนี้ก็ยังไม่สั่นนะดอุมดุมที่เื้มเสร็จแล้วเป็นคนที่หนึ่งดอุสระอุเรืออะไรดอุมอดุมแกงมาม่าเลยดอุมอดุม <Yes. S 2> <im les> แล้วให้ตรวจคำตอบนะใครเสร็จแล้วไต้ตรวดคำตอบนะใครเขียนถูกใครเขียนผิดเดี๋ยวจับเฉลุใครเสร็จแล้วมืองอหน้าเลยติ๊กตอกติ๊กตอกใครเขียนได้แบบนี้แสดงว่าเขียนถูกโอ <im les> มเชิญค่ะตัวคำตอบตัวคำตอบค่ะ โอเคโอเคเก่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะใครเสร็จแล้วก็เอามือชี้ลงไปเหมือนเดิมตะกดไปพร้อมเลยดูนะเอาบอยกับนักเกิลเอาช่วยตะกดแล้วเอามือชี้ที่ตัวนังสอนะคะปรออากัการดอุโมดุม ดุมก้าดุมต่อไปเราไปข้อที่เท่าไหร่แล้วคะห้าสต่อไปเป็น number f i คือข้อที่ห้าเรียกว่ากระดาน whiteboard เขียนเลยค่ะว่า helium กระดานขาวก็คือ whiteboard ถ้ากระดานดำก็จะเป็นอะไรกระดานดำก็จะแบกแบกอะไรแบก บแบ็คบอร์ดแบ็คบอร์ดอะมาเร็วๆไวท์บอร์ดแบ็คบอร์ดแบ็คบล็อกวาดเรียงๆวาสี่เหลี่ยมนี้เลยค่ะกระดานไหนคะโอเคใครใครอยากทำกระดานวาดทูกกระดานแล้วเขียนตัว A B C ลงไปอย่างนี้ก็ได้นี่ได้หมดเลยกระดานใครว่าเสร็จแล้วเขียนเลยค่ะป่อรอ่ะประดับไว้เลยต่อรอ ไปิต่ออะไรต่างไม่ต้องไปสะกดไปด้วยเวลาเวลาลูกเขียนลูกปากสะกดมือเขียนจะได้เก่งๆก็เขียนตอไรอเนอดนอะพี่ฟังคุณยยสะกดดันทีนี้ดอานอดานเขียนลูกดนเลยค่ะ ดดอ่ดาเสร็จแล้วโนดานาดิฉคนเก่งเก่งโดานอนดานนะคะมิชีงอนะคะดอาโนออกเสียงโนอนอขับผมแล้วคิวงบอกนอนหนูแล้วทำไมลูกเขียนมามานอนหนูนะครับกระดานมา้จาจะมายอดเยี่ยมสาวลูกชายพี่ยาเลย เอามือชี้อเอาจะฟังเส<อ>ียงในห้องชิงที่นี้เอามือชี้ค่ะปรโอาต์ตโดโอาโ,โนโดานต้ากรดานกระดานอาจะให้ตรวจคำตอบนี่คือกระดานนี่นะคะโอเคปี๊บกระดานกระดานก็ กระดาษองเราจะเป็นแบบนี้ลบได้เห็นไหมกระดาษสมัยก่อนก็ต้องใช้ช่องเขียนเวลาลบจะต้องขึงๆเลยม่ใช่ย้ายใช,ช้กระดาษนะหลือจะเอากระดาษสีเขียวกระดาษกระดาษสีเขียวกระดาษเออกระดาษสีเขียวกระดาษยุคสมัยก่อนเนาะ,ะ,าะาอ้าวต่อไปข้อที่หก Hahaha! <laughs> การเองพร้อมกั Mechan x, ceu, นเอาคำที ities, şeyler, ่หนึ่งใครจะอ่านได้เร็วเสียงดังชัดเจนคำที ina, ่หนึ่งตายตายตตายตาตายเอาเราอ่านเป็นคำเลยสมมติว่าคุยยกคำนี้คุยายกคำนี้เด็กๆก็อ่านเป็นประสายไปเลยนะคะคำที่สอนอ่านว่ากายตายาคตาย่าาย อกระดุงระดุมกระดุะะเยกระดุแล้วก็คสุดท้ายคำสุดท้ายคือคำว่ากระดุงกระดุมคือคำว่ากระุมเก่งมากตบมือด้วยยค่ะ วันนี้เด็กๆขอ,อแค่นี้ก่อนสำหรับคำที่มีสระอ่านนะคะแล้วให้เด็กๆไปฝึกอ่านอยู่ที่บ้านฝึกพทวนการอ่านนะคะสำหรับเด็กที่อยู่ที่บ้านฝึกอ่านแล้วก็ส่งลิปม,มาให้ครูยายดูนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย